ซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกับพี่เอกครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เมื่อวานทะลุทะลวงมาแล้ว วันนี้ไปป่ะ
<laughs>
ไปต่อป่ะ หรือว่าจะจอดที่ด่านไหนอย่างไร พูดคุยกันต่อกับพี่เอกธนรัตน์อิศรกุลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพิธีกรสองท่านครับ สวัสดีแฟนรายการทันหุ้นแล้วก็หลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ปรากฏว่านะฮะตัวของเอ่อ
อืม
SET
ค่ะ
ของเราเนี่ยขึ้นมานะครับ เมื่อวานนี่ควบขึ้นมาเลยนะฮะพี่เอกฮะจะจะจะพูดอะไรอย่าง
ครับ
<laughs>
ไรเกี่ยวกับ SET ไหมเราจะวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรเชิญเลยครับ
อ่าโอเคครับ วันนี้ก็มีเอ่อเรื่องนะครับมาฝากท่านผู้ชมสามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือภาพ
ค่ะ
SET Index เนี่ยโอ้โหร้อนแรงนะตอนนี้ก็ขึ้นมาหนึ่งหกสองหกแล้วนะครับ วันนี้ก็บวกต่อแต่เหมือนจะบวกบางๆแล้วนะจากร้อนแรงนะครับ
ค่ะ
เอาไงดีนะ จะซื้อต่อหรือว่าจะจะล็อกกำไรนะเดี๋ยววันนี้คงจะมาคุยกันว่าตลาดจะไปได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองครับก็จะเป็นเรียกว่าขอส่งท้ายนะอาจจะเป็นของฝากนะครับให้ท่านผู้ชมแฟนรายการนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมีเรียกว่าเป็นชุด combo set
โอ้โห
หรือว่าเพิ่งออกมาสดร้อนช่วงเช้านี่เลยครับ จะเป็นหุ้นทั้งหมดสิบ
ค่ะ
สิบ สิบตัวอ่าแล้วก็คงจะส่งท้ายช่วงปีที่เหลือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยลองไปวิเคราะห์ลองไปคัดดูว่าสิบตัวเนี้ยที่ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเลือกมานะครับเอ่อมันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เพราะว่าเราคัดมาเนี่ยจากในส่วนตัวกำไรว่าจะเป็นไตรมาสสามที่น่าจะดี อาจจะเอาลุกไตรมาสสี่โตต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ลงถึงปีหน้าด้วย
อืม ค่ะ
เราก็คัดหุ้นเด่นมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังผสมผสานกับในแง่ของตัวอะไรนะฮะตัวพวกกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะเด่น สมมุติว่าถ้าดูแบงก์เด่นเลือกอะไรนะฮะ
อืม
ดูค้าปลีกเด่นเลือกอะไรนะครับ และแน่นอนครับก็จะสามารถจะรองรับกับกระแสเงินลงทุนที่ไหลเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอมองว่าปีนี้ครับปลายปีนะจะเป็น Santa Rally ได้หรือไม่นะ แต่ว่าดูจาก fund flow ต่างชาติเนี่ยแหมเข้ามาเหลือเกินนะครับ แล้วก็สุดท้ายคงจะมาดูวิเคราะห์กันโดยใช้ตัวเทคนิคนี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นตัวที่สามารถจับจังหวะการซื้อขายได้ดี แต่สิบตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ขออุบไว้ช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายแล้วกัน <laughs> อันนี้คือเรื่องแรก
อ่า ค่ะ
<laughs> นะครับ โอเค ส่วนอีกสองเรื่องที่เหลือเนี่ยก็คงจะเป็นหุ้นนะครับ วันนี้อาจจะมีวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ มาพูดถึงหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่
ค่ะ
ซึ่งจะยังไม่เข้าตลาดนะ วันนี้มีตัวหนึ่งตัว บี ที จี เข้าตลาดมาแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ของเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
อาจจะยังพูดอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ย
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวก็จะมีไฮไลท์เหมือนกันนะ ว่าจะเป็นหุ้น ไอ พี โอ ตัวใหม่ทำธุรกิจอะไร แล้วมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน อุบไปหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัว
อืม
อืม
ย่อนะ ขึ้นต้นด้วยตัว I อ่าโอเค
อ่า
นะครับ ลองทายดูไปดูได้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยคงจะพูดถึงในส่วนตัวกลุ่ม อสังหาริมทรัพย์ครับ ว่ารอบนี้นะครับ มาดูซิว่าดัชนีดัชนีที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยนะครับ ออกมาตัวเลขใช้ได้เลยนะครับ มาดูซิว่าเรามองกลุ่มนี้ยังไงในช่วงปลายปีนี้นั่นเองครับ
อืม
มี สามสี่
ค่ะ
เรื่องนะครับที่วันนี้จะมาคุยกันครับ
โอ้เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นเลยเอางั้นเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะฮะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซื้อต่อหรือล็อกกำไรเอามาเลยฮะพี่
อ่าโอเคครับอ่ะมาดูเรื่องแรกก่อนนะครับ
พี่เอก ครับ
เรื่องแรกคือเราจะวางแผนนะก็คือจะมองตลาดนะครับในทิศทางที่เหลือของปีนี้นะครับก็คงจะมองทิศทางตลาดที่ว่าหลายท่านคงจะเห็นภาพแล้วนะว่าเริ่มเห็นในเรื่องตัวตลาดหุ้นนะครับมีการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็รวมถึงตัวตลาดหุ้นโลกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มเห็นทิศทางการกลับตัวล่าสุดดัชนีก็ตอนนี้เนี่ยทะลุระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยแล้วนะครับผมมองภาพยาวแบบนี้ครับผมคิดว่าช่วงเดือนปีนี้นะครับว่าจะเป็นไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยนะครับจับตาครับคีย์สำคัญก็คือกระแสเงินลงทุนเนี่ยแหละนะครับโดยหลักๆเนี่ยนะครับอาจจะเห็นภาพของการไหลเข้าคราวนี้กระแสเงินลงทุนเนี่ยมันออกจากตรงไหนทำไมอยู่ดีถึงมันมีฟันฟลอว์มันไหลเข้ามาในตลาดหุ้นในภูมิภาคทั่วโลกอะไรต่างๆนะครับก็หลักๆครับมาจากในส่วนตัวดอลลาร์นี่แหละนะครับที่เราเห็นภาพคือว่าเงินเนี่ยมันมีการไหลออกจากดอลลาร์นะนั่นเองแหละนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าคงจะเป็นคีย์สำคัญแหละเนี่ยฮะทิศทางดอลลาร์ก็มีการปรับตัวลงมานะครับแน่นอนคงต้องหาที่ไปอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวกระแสเงินลงทุนที่ผมคิดว่าก็จะเป็นคีย์หลักนะที่ทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับปรับตัวขึ้นไปได้นะครับโดยในแง่ของการปรับตัวขึ้นไปรอบนี้นะครับผมคิดว่าในช่วงสั้นๆนี้นะครับเอาเป็นว่า base case นะก็คือเอาระดับปกติที่ขึ้นไปรอบนี้ผมคิดว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากจริงเมื่อวานในเขียนบทวิเคราะห์ไปนะครับว่าเดือนนี้นะมองเป้าหมาย base case เนี่ยหนึ่งหกห้าศูนย์ปรากฏว่าเมื่อวานนี้โอ้โหขึ้นวันเดียวเนี่ยเกือบถึงเลยนะ
ค่ะ
เรียกว่าอาจจะขึ้นได้แบบร้อนแรงเร็วกว่าคาดนะครับแต่ถ้า
<chuckles> ค่ะ
bull case เนี่ยในมองผมนะครับผมมองที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดครับเดี๋ยวมาจับตาครับมันมีหลายเรื่องหลายประเด็นเลยทีเดียวที่คิดว่าน่าจะเริ่มเห็นทิศทางค่อนข้างจะดูเป็นทิศทางในเชิงบวกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคืนนี้ครับการประชุมของเฟดนะผมคิดว่าไม่น่าพลาดแล้วมั้งนะการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
อืม อืม
ในค่ำคืนนี้นะครับอยู่ที่ จุดเจ็ดห้า basis point เนี่ยอันนี้ตาม consensus ที่ตลาดมองแต่สิ่งสำคัญคือการมองต่อไปข้างหน้าครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปพีคตรงไหนนะครับแล้วปีหน้านะครับเทรนด์ดอกเบี้ยจะเป็นยังไงการประชุมครั้งนี้ขึ้น จุดเจ็ดห้า ครั้งต่อไปเดือนธันวาคมเดือนมกราคมเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเริ่มสไลด์ลงไปหรือเปล่าอาจจะขึ้นระดับที่ชะลอตัวลงไปเงินเฟ้อนะครับที่มีการพุ่งขึ้นเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างภาพมันจะมีการลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยที่ส่งผลในแง่ทิศทางตลาดแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยในเชิงบวกต่อในส่วนตัวตลาดหุ้นนั่นเองครับ
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแนวหลักๆก็คือ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เนาะนะฮะนั่นก็คือแนว
ใช่ครับใช่
แนวเขาเรียกว่าแนวต้านแหละนะครับเอาถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำไงดีอ่ะพี่เอกมันก็หนึ่งหกสองแปดอ่ะล็อกกำไรไว้ส่วนหนึ่งหรือว่าอ่า
ครับ
let profit run ก่อนหรือจะทำยังไงดีเออ
อ่า โอเค ได้ครับคราวนี้ถ้าตลาดถ้ามองไปต่อเลยนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ อย่างที่ได้ท่านผู้ชมไปว่าวันนี้เราคัดมาทั้งหมดสิบตัว
ค่ะ
นะน่าจะเป็นหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยนะครับน่าจะไปได้ดีเลยในช่วงที่ตลาดมีการฟื้นตัวแต่ก่อนที่ไปหุ้นสิบตัววันนี้ก็จะขอพูดถึงสักสองเรื่องก่อนแล้วกันนะที่ผมคิดว่าคงจะมาคุยกันนะครับว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันดูน่าสนใจในรอบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เอามาเป็นเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะหลังๆก็มันจะมีหุ้นที่เข้าตลาดใช่ไหมครับมีอ่ะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อืม
มีหุ้นที่เข้าตลาดค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ก็คงจะมาพูดถึงที่เป็นหุ้นตัวน้องใหม่ตัวหนึ่งนะครับ
ใช่
อันนี้ยังไม่เข้าตลาดนะนะครับ ชื่อย่อคือตัว ไอ ที ซี นะครับ
ค่ะ
ไอ ที ซี ก็คือ iTel Corporation อ่าโอเค
อืม
ตัวนี้เนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นใหญ่คือ ที ยู ที ยู รู้สึกว่าวันนี้ก็จะมีการประกาศงบนะครับ เดี๋ยวรอซิว่าตัวลงตัวเลขจะเป็นยังไง แต่ว่าก็จะมีหุ้นน้องใหม่เข้าตลาดแล้วนะครับ คือตัว ไอ ที ซี นะครับ คราวนี้ธุรกิจของตัว ที ยู ในทำอะไรก็คือจะเป็นพวกอาหารสัตว์เลี้ยงครับ อาหารที่เป็นอาหารเลี้ยงแมว
อืม
อาหารสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านะครับ บริษัทตัว iTel Corporation เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ติดอยู่ใน top สิบ นะของผู้ผลิตอาหารระดับโลกเลย โดยเฉพาะอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันดับสองนะครับของทางเอเชียนะต้องถือว่าก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
นะครับ แล้วติด top ห้า ของอันดับโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองครับ ถ้าดูจากในส่วนตัวตัวที่จะเข้ามาตอนนี้นะครับ เราคิดว่าก็มันจะมี key สำคัญ ก็คือเขามีการทำพวกนวัตกรรมการเลี้ยงสัตว์อาหารใหม่ๆเนี่ย อย่างเช่น อาจจะมีพวกอะไรนะ พวกแคปซูลต่างๆ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่เลย
ค่ะ
อืม
นะครับ เขาคิดค้นออกมา เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าดูดูเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นภาพที่เป็นกำไรที่เป็น net profit margin ที่ออกมาค่อนข้างดีครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องตัวตัว ไอ ที ซี นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่นะครับเขายังมีการเรื่องตัวพวกประหยัดต้นทุนอะไรต่างๆ
อืม
เพราะเขามีบริษัทแม่คือ ที ยู นะครับ เพราะฉะนั้นการประหยัดต้นทุนพวกคอสต่างๆ
อืม
ค่าแรงก็ยังถูกกว่าในส่วนตัวบริษัททั่วไปนะครับในต่างประเทศอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะเข้าตลาดเมื่อไหร่นะ แล้วก็
ค่ะ
ราคา ไอ พี โอ เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะครับความชัดเจนแล้วกัน แต่ก็วันนี้มาขอมาเกริ่นๆเบื้องต้นไว้ก่อนนั่นเองครับ
อ่านะฮะแหมหลายคนเห็นเมื่อวาน
ค่ะ อ่า ค่ะ
เอ เอ ไอ วิ่งเนาะนะฮะ
<laughs> ใช่
iTel นี่ก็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 ถือว่าถามว่าใหญ่กว่า เอ เอ ไอ หรือเปล่าก็ถือว่าใหญ่กว่าใช่ไหมฮะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใช่ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็
อ่าโอเค
ติดตามกันต่อไป iTel แหมมาพูดให้น้ำลายไหลอีกแล้วนะ
ได้ครับ ตัวนี้ใช่ครับเป็นหุ้นน้องใหม่ยังไม่เข้าตลาดก็ดูชาร์ตไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคไม่เป็นไร
<laughs>
ครับ
ค่ะ
มาดูอีกตัวหนึ่งอ่าเรื่องตัวเรื่องอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องกลุ่มกลุ่ม property แล้วกันนะกลุ่มอสังหา
ค่ะ
กลับ
ล่าสุดแล้วกันนะล่าสุดเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็มีการประกาศว่าราคาบ้านตอนนี้เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ราคาบ้านปรับตัวสูงขึ้นมาจากอะไรบ้างก็มาจากพวก cost ต้นทุนเนี่ยแหละครับต้นทุนวัสดุก่อสร้างที่มันเพิ่มขึ้นนะครับนำโดยพวกอย่างเช่นราคาบ้านเดี่ยวก็มีการปรับตัวขึ้นทาวน์โฮมก็มีการปรับตัวขึ้นก็มาจากตัวต้นทุน cost วัสดุก่อสร้างเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คราวนี้มองในส่วนตัวประเด็นนี้นะครับมองยังไงบ้างอ่ะอย่างเช่นเมื่อวานนี้อย่างที่เราเห็นไปว่าทางแบงก์ชาติเขามีการประกาศยกเลิกมาตรการ Loan to Value หรือ แอล ที วี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามองว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้นะครับ catalyst ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยนะที่ก่อนหน้านู้นเลยเนี่ยก็คือที่เขาอนุญาตให้ชาวต่างชาติเนี่ยครับเข้ามาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้แต่ต้องลงทุนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และอยากจะลงทุนนะครับเราจะขอเน้นนะผู้ประกอบการที่เป็นลักษณะคือเน้นลูกค้าที่เป็นระดับที่เป็น
ค่ะ
High End เนี่ยสังเกตครับว่าหลังๆเนี่ยพอมีโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆนะที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วทำเลได้เนี่ยยอดจองซื้อแป๊บเดียวครับโอ้โหเรียกว่า หมดเร็วเลยนะโหหลายที่ทีเดียวพอออกมาปุ๊บเนี่ย
ใช่
แป๊บเดียวยอดจองซื้อนี่เกือบเต็มแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้ามองถึงธีมนี้เนี่ยครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าจะเล่นนะถ้าจะเลือกนะครับที่จะซื้อลงทุนเนี่ยเราขอเลือกเน้นผู้ประกอบการที่เน้นนะครับ
อืม
ลูกค้าที่เป็น High End นะครับก็ยังชอบครับตัวที่เราเลือกก็จะเป็นตัวเช่นตัว Land and House นะครับแล้วก็ตัวตัวแสนสิริ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหุ้น top pick นะครับในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของเรานั่นเองครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
อ่า
อืมครับผมอาจจะดูสักหน่อยไหมอ่ะแลนด์แอนด์เฮาส์กับแสนสิริอ่ะราคาเพราะมันก็ปรับตัวขึ้นมาสักนิดสักหน่อยแล้วเชิญฮะ
ครับ
ดูกราฟหน่อยพี่เอก
ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันลุ้นงบกันนะรู้สึกว่าแสนสิริเนี่ยงบไตรมาสสามนั่นเพราะเราทำตัวเลขมาใช้ได้นะครับใช้ได้ทีเดียว
ค่ะ
ราคาหุ้นเหมือนจะไม่รอแล้วนะก็ขึ้นไปก่อนหน้าแล้วนะครับใช่ครับก็ยังเป็นหุ้นที่เรายังชอบอยู่ครับ
ค่ะ อืม
ครับครับซื้อได้ใช่ไหมเชิงกลยุทธ์ตอนนี้มันหนึ่งบาทสามสิบสามสตางค์เชิงเทคนิคพี่พี่เอกดูดูยังไงดีอ่ะ
นะ อ๋อโอเคได้ครับคราวนี้ราคาตอนนี้คือขึ้นมาแล้วนะถ้า
ค่ะ
ครับ
ในเชิงตัวกราฟก่อนกราฟโมเมนตัมผมคิดว่าถ้ามีอยู่เนี่ยนะครับผมเลือกที่จะเป็นการถือหรือว่า run trend ไปนะครับเพราะว่าราคาค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาต่อเนื่องส่วนคนที่ยังไม่มีผมคิดว่าก็อาจจะเป็นจังหวะถ้าย่อลงมาผมคิดว่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบมากกว่านะแนวรับก็ประมาณสักโซนบาทสามสิบหรือประมาณสักบาทยี่สิบปลายๆแล้วกันนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าจะเป็นจังหวะของการเข้าซื้อถ้าย่อลงมาครับ
ดูเชิงเทคนิคของแลนด์แอนด์เฮาส์ให้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ
อืม
อ๋อได้ครับได้ครับอ่ะโอเค ซูแลนด์เฮาส์เนี่ยราคาเนี่ยนะยังไม่ค่อยขึ้นมากเท่าไหร่
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าจะมองถึงตัวที่เป็น laggard นะราคายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ก็คิดว่าแลนด์เฮาส์ก็ดูน่าสนใจครับไอ้ตรงเก้าบาทเนี่ยนะครับราคาเนี่ยเคยติดมารู้สึกว่าหลายครั้งนะแล้วก็ไม่เคยผ่านเลย
อืม ค่ะ
แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยนะพอมันมีข่าวดีข่าวเรื่องทางต่างชาติอะไรที่บอกมาซื้อที่ดินในเมืองไทยได้เนี่ยอะไรต่างๆก็
อืม
มันก็เป็น sentiment ในเชิงบวกนะครับต่อหุ้นกลุ่มนี้แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นตัวแลนด์เฮาส์เนี่ยผมคิดว่ามันก็เบรกขึ้นไปจากราคาเก้าบาทคิดว่าเก้าบาทแต่เดิมเป็นแนวต้านคงจะรอบนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยน
แนวรับแล้ว
อืม
เป็นเปลี่ยนเป็นโซนรับแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นราคาที่มันมีการย่อลงมาแถวเก้าบาทผมคิดว่าน่าสนใจครับแล้วก็คงจะเป็นจังหวะในการทยอยซื้อได้ครับ
ครับ
อืม
ส่วนแนวต้านด้านบนก็จะไปขอลุ้นสัก เก้าจุดห้า คิดว่าไม่น่ายากแล้วกันนะขอไปลุ้นใกล้ราคาสิบบาทแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
ทีนี้มาถึงสิ่งที่หลายคนรอคอย combo set
โอเค เกินเกินไม่ใช่เยอะเลยใช่ไหมครับ
สิบตัวเลยใช่ไหม เชิญเลยพี่เอก combo set ของพี่
อ่าโอเคครับอ่ะคราวนี้นะครับก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปว่าจะขอมอบนะของขวัญนะครับ ก็คือเป็นหุ้นสิบตัวนี่แหละนะก็จะเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีนะครับก็จะขอคัดเลือกนะหุ้นสิบตัวนี้เนี่ยเราคัดมาจากอะไรก็อย่างที่เรียนไปว่ากำไรต้องโต
อืม
นะทั้งไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่ แล้วก็คุณภาพของตัวของตัวกำไรก็ต้องเป็นคุณภาพที่เป็นลักษณะคือ quality ด้วยครับคือกำไรดีนะ core profit ดี นะครับ แล้วคราวนี้นะครับเราก็มองว่าหุ้นนะต้องมีสภาพคล่องนะเพื่อจะรองรับกับกระแสเงินลงทุนได้และอย่างที่เรียนไปว่าราคาเนี่ยนะครับใช้เทคนิคเนี่ยมาจับสัญญาณนะจังหวะซื้อเนี่ยคิดว่าเฮ้ยรอบนี้บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอละเพราะว่าราคามันเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับงั้นนะครับเราก็จะแบ่งเป็นหุ้นทั้งหมดสิบตัวเนี่ยแต่ผมขอจะแบ่งอย่างนี้ครับผมขอจะแบ่งว่าสิบตัวนี้นะครับเราขอจะคัดก็คือหุ้นคือเรียกว่าสัญญาณคือไม่ต้องรอนานนะเรียกว่าสัญญาณเทคนิคเนี่ยคือเริ่มมาแล้วเหมือนจะจ่อเบรกแล้วอาจจะหนึ่งถึงสองวันข้างหน้านะครับราคาน่าจะไปได้ละส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นหุ้นที่เรียกว่ายังอยู่อยู่ข้างล่างอาจจะเป็นตัว laggard อาจจะต้องรอ volume สักหน่อยก็เป็นจังหวะในการสะสมได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่บอกว่าชอบแบบซื้อปุ๊บแล้วคาดหวังว่าราคาหุ้นมีลุ้นของการเบรกเลยเนี่ยต้องมาชุดแรกนะส่วนคนที่บอกไม่ชอบตัวที่มันขึ้นไปแล้วนะขอเก็บสะสมซื้อทยอยทยอยซื้อไว้หน่อยต้องมามองชุดที่สองนะครับอ่ะเรามาดูชุดแรกก่อนชุดแรกเนี่ยผมคัดมาทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะที่คิดว่าโครงสร้างดูใช้ได้แล้วนะครับมาดูตัวแรกครับอันนี้ไล่เรียงตามตัวอักษรนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวแรกก็คือตัวอะไรนะอ่า เอ เอ วี อ่า เอ วีอันนี้ก็คิดว่าทุกคนทราบดีแล้วว่าอยู่ในกลุ่มสายการบินนะครับอ่า
อืม สายการบินอืม
เอ วี คราวนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ราคา สามจุดสองสอง เรามองว่าธุรกิจในเรื่องตัวสายการบินนะครับคงจะเข้าสู่ช่วง High Season แล้วเป็นช่วงท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้น demand การเที่ยวบินต่างๆคงจะคึกคักนะแล้วคงช่วงนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันมีข่าวเรื่องทางจีนอะไรต่างๆอาจจะมีมาตรการผ่อนคลายเรื่องตัว Zero Covid นะเพราะฉะนั้นถ้านัก ท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยเข้ามาได้เนี่ยโห น่าส่งผลนะในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
ต่อธุรกิจในส่วนตัวกลุ่มท่องเที่ยวและกลุ่มกลุ่มสายการบินด้วยครับเพราะ เอ วี ราคาตรงนี้ผมคิดว่าราคากำลังจะมีการเบรกขึ้นไปฉะนั้นตัวนี้ก็ขอมองว่าราคาเหมือนจะเริ่มละเริ่มมาละเริ่มเบรกละเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้ครับส่วนแนวรับผมมองประมาณสักโซนสามบาทสิบ สามบาทยี่สิบนะครับแล้วก็ส่วนกรอบแนวต้านด้านบนนะครับวันนี้เขียนไปในบทวิเคราะห์นะครับว่า
ค่ะ
มองไปถึงราคานู่นเลยครับ สามจุดหก สามจุดแปด นู่นเลยครับ
อืมค่ะ
อืมครับผมอ้าวตัวนี้นะฮะตัวแรกครับไปต่อเลยฮะ
ค่ะ เอวีต่อด้วย
อ่าโอเคครับไปต่ออีกตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เรามองในส่วนตัวกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะ ดับเบิลยู เอ ช เอ อ่าตัวนี้ครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นก็เหมือนเหมือนกันนะก็คือเบรกไปแล้วพอเบรกไปแล้วปุ๊บนะมันก็จะมีการ correction มีการปรับฐานลงมาผมคิดว่าการปรับฐานรอบนี้นะครับก็จะเป็นการปรับฐานเพื่อจะเป็นลักษณะการขึ้นต่อนั่นเองนะเพราะว่า ดับเบิลยู เอช เอ แต่เดิมเนี่ยโครงสร้างคืออะไรฮะโอ้โห สามจุดเจ็ด นะสามปลายๆเนี่ยนะไม่ไม่เคยผ่านเลยแต่รอบนี้นะเบรกขึ้นไปเรียกว่าทำไฮนะครับตั้งแต่ช่วง ปี สองพันยี่สิบ เลยนะก็แปลว่าหุ้นตัวนี้ดูไม่ธรรมดาละสัญญาณมาละนี่ดูจากอะไรบ้างที่เราทำให้เราเลือกตัว ดับเบิลยู เอ ช เอ เข้ามาในพอร์ตเนี่ยเพราะว่า เรามองว่าไอ้ตัวยอด Pre-sale ตัวยอดขายที่ดินนะครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังน่าจะดีติดต่อกันหลายไตรมาสทีเดียวนะครับหลังจากที่เราเห็นสัญญาณคือมันจะมีการขยายการผลิตหรือมีการย้ายฐานการผลิตเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เป็นธุรกิจพวก อี วี Chain ต่างๆเนี่ยตอนนี้เริ่มมาก่อตั้งเริ่มมาสร้างโรงงานกันแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น sentiment ในเชิงบวกต่อเรื่องตัวหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นั่นเองครับและราคาที่มันมีการทะลุไปแล้วย่อลงมาเนี่ยผมมองว่าก็คงจะขอมองเป็นโอกาสนะครับแนวรับมองที่ประมาณโซน
ค่ะ
สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ครับแล้วก็ตามรอบนี้คิดว่า สี่ บาทไม่น่ายากนะผมมองขึ้นไปสักประมาณโซน
อืม
สี่ บาทกว่าแล้วกัน สี่บาทสามสิบ สี่บาทห้าสิบ ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
อ่าตัว
อ่าโอ
นะครับ
ต่อไ
เค
ต่อเลยต่อเลยครับ
ป
จริงๆมีถึงสิบตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่าพูดหมดหรือเปล่านะ <laughs> เอาเป็นว่า
อ่า
อ่ะ
คัดมาแล้วกันนะคัดเด่นๆดีกว่าแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าสองตัวนี้นะเป็นหุ้นที่สัญญาณโครงสร้าง กำลังกลับตัวนะแล้วก็มาได้ค่อนข้างดีทีเดียวคราวนี้ผมขอมามาย้ายข้างบ้างอ่ะ
ค่ะ
ข้างที่เป็นลักษณะคือราคาเนี่ยกำลังเรียกว่าอยู่ที่ฐานนะกำลังเริ่มมีการฟื้นตัวนะกำลังเริ่มมาเนี่ยนะครับวันนี้ก็ขอเลือกขอคัดมาอีกสองตัวแล้วกันนะตัวแรกเนี่ยนะครับก็คือเราเลือกตัว
ค่ะ
บี เจ ซี อ่า บี เจ ซี ลองดูชาร์ตกันนะครับ
อืมค่ะ
บี เจ ซี คือราคาหุ้นตอนนี้อยู่ สามสิบสาม บาทใช่ไหมครับถ้าดูภาพแล้วกลางเนี่ยนะครับผู้ชมเห็นได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยคือยังกองอยู่นี้เลยนะอยู่ สามสิบ บาทนะขึ้นไป สามสิบห้า ก็ยังไม่ผ่านแต่เนี่ยก็คืออยู่ในกรอบตรงนี้เนี่ยแต่เราคิดว่าตรงนี้นะครับเรากำลังเห็นทรายก็คือแนวโน้มตัวกำไรเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นการเติบโตสองขาเลยนะแล้วก็เป็น the best ของ year เลยก็คือไตรมาสสี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้างบผ่านช่วงไตรมาสสามไปแล้วคิดว่าคงจะเป็นจังหวะในการสะสมได้นะครับส่วนปีหน้าครับเราก็คิดว่าในเรื่องตัว margin กำไรนะครับน่าจะเติบโตได้นะครับแล้วก็รายได้จากค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญที่ส่งผลให้กำไรน่าจะดีอ่าน่าจะโตต่อเนื่องงั้นดูจากช้าราคาตอนนี้อยู่ประมาณสักสามสิบบาทก็ยังคงไม่ได้ไปไหนไกลมากเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นโซนรับก็คงจะไม่หนีจากราคาปัจจุบันนะครับผมมองที่ราคามาสักโซนสามสอง สามสามเหมือนกันแต่ถ้ารอบนี้นะเบรกราคาสามสิบหกบาทขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โหหุ้นน่าจะวิ่งฉิวเลยนะเหมือนกับตัวที่เมื่อกี้ที่เราพูดไปอย่าง เอ วี พอเบรกต้านขึ้นไปก็ราคาก็จะวิ่งฉิวขึ้นไปเลยงั้นสามสิบสามบาทโซนตรงนี้ก็สะสมครับแล้วอาจจะไปรอซื้อเพิ่มได้ส่วนช็อตด้านบนคิดว่าน่าจะมีลุ้นตัวเลขสี่สิบบาทแล้วกันครับ
ค่ะ
อืมครับผมอ้าวนะฮะ
อ่า
อ่าพี่เอกบอกมาก็ได้ประมาณสิบตัวของพี่เอกอะนะฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมก็จะได้รู้แต่ตัวที่พี่เอกเลือกก็คือ
บอกพูดได้เลย <laughs> ค่ะ
เอ เอ วี ดับเบิลยู เอช เอ็น บี เจ ซี ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วยังมีอีกเจ็ดตัวที่เหลือผมขอเพิ่มอีกตัวนึงแล้วกันนะไหนๆก็เมื่อกี้ชุดชุดใหญ่ไปแล้วนะครับว่าหุ้นเบรกแล้วมาอีกตัวหนึ่งนะอ่ะเป็นตัวกลางหน่อยแล้วกันอ่ะตัวกลางก็
ได้เลยค่ะ อ่า
วันนี้เราเลือกใหม่ตัวนะครับคือตัว Plan B
อืม
Plan B เนี่ยอยู่ในธุรกิจตัวสื่อนอกบ้านนะก็ทำพวกบิลบอร์ดอะไรต่างๆครับ
ค่ะ
เราคิดว่า Plan B นะครับน่าเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนโดยเฉพาะไตรมาสสามนี่แหละนะครับกำไรน่าจะออกมาโตค่อนข้างดีนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับส่วนไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่าจะเป็น the best นะของปีนี้เช่นกันสังเกตครับว่าถ้าเปรียบเทียบแบบหุ้นที่เป็นธุรกิจตัวมีเดียแล้วก็เป็นตัว out home ด้วยเนี่ย Plan B นะดูจากราคาเนี่ยตอนนี้ดูจะน่าจะเด่นกว่าเพื่อนนะครับเพราะมาจากกำไรนี่แหละครับเพราะฉะนั้นปีหน้าครับก็รองรับไปครับการฟื้นตัวจากพวกธุรกิจสื่อนอกบ้านเนี่ยหลังจากผ่านพ้นยุคโควิดไปแล้วก็แน่ทำให้กำไรหุ้นกลุ่มนี้กลับมาได้ส่วนตัวชาร์ตก็ตอนนี้ราคาอยู่เจ็ดบาทสามสิบนะผมมองว่าแนวรับน่าจะสักประมาณเจ็ดบาทแล้วกันนะส่วนกรอบด้านบนทะลุเจ็ดบาทห้าสิบไปเนี่ยไปได้สวยเลยอาจจะ
อืม
อืม
ขึ้นไปได้ถึงราคาแปดบาทครับ
อืมค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่า
ครับ
อ้าวนะครับเอาล่ะนะฮะแล้วแล้วตัวที่เหลือล่ะพี่เอกบอกเฉพาะตัวมาก็ได้เผื่อคุณผู้ชมเอาไปทำการบ้านต่อ
อืม
อ่าตัวที่เหลือเอาเป็นอะไรดีนะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตลองดูโพยสักหน่อยนึงก็
อืม
ไม่ list มา
จำไม่ได้ครับ
ได้หมดเลยค่ะอ่า
ก็ได้เอามาอีกหกตัวบอกมาเลยพี่
ค่ะ
โอเคอ๋อได้ครับอ่ะส่วนตัวที่เหลือใช่ไหมครับเราก็จะมีอย่างเช่นอ่ะแบงก์เราเลือก
ค่ะ
บี บี แอล นะครับ
<laughs> อ่า
อ๋อ
เอ่อตัวที่เป็นค้าปลีกนะก็จะมีอย่าง คอมเซเว่น เมื่อกี้เรา บีเจ
อืม
ซี แล้วก็จะมี คอมเซเว่น นะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่เป็นพวกทางด้านตัว commodity นะครับเราเลือกตัว เอสโซ นะเพราะว่ามันอยู่ช่วง
อืม
high season แล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มโรงกลั่นได้ผลบวกจากตัวค่าการกลั่นที่มีการปรับตัวขึ้นอ่ะการกูลอันนี้ก็น่าสนใจ
อืมค่ะ
พวกตัว renewable นะครับมีตัว ไอ ไอ จี next อ่าแล้วก็มีตัวอะไรกันเนี่ยครับประมาณนี้แล้วกันน่าจะครบสิบตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชม
ครับ
เออ
ท่านใดต้องการจะอ่านรายละเอียดเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปดูในบทวิเคราะห์ในช่วงเช้านี้ได้เลยครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนั่นเอง
ครับผมเอาล่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับโอเคเอาไปที่คำถามสักหน่อยนึงฮะ
อ่า ไปที่คำถามค่ะ Just Eve ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะได้ครับแจ๊สอีฟอ่าราคาตอนนี้ก็ประมาณแปดบาทใช่ไหมครับแปดบาทถ้าสมมุติในเคสของตัว JASIF นะครับถ้าสมมุติว่าคือสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าตอนนี้นะครับมันยังอยู่ในช่วงอาจจะมีนู่นนี่เข้ามาแต่ว่าถ้ายังจ่ายปันผลในระดับปกติอย่างที่เขาจ่ายนะก็คือยิวมาสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าราคาหุ้นตรงนี้ก็ยังดูมีความน่าสนใจนะครับสำหรับตัว JASIF ราคาตัวนี้คืออยู่นิ่งๆแล้วนะครับไอ้ว่าเงื่อนไขคือจ่ายปันผลในระดับปกติเท่าเดิมผมคิดว่าราคาตรงนี้นะครับน่าสนใจครับก็เป็นจังหวะสะสมได้เพราะว่าหุ้นโครงสร้างพื้นฐานแน่นอนทุกคนซื้อตัวนี้คือคาดหวัง
ค่ะ อืม
ตัวยิวหรือปันผลที่ค่อนข้างอยู่ระดับสูงเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะไม่มีการแกว่งตัวมากนักละนะครับเพราะฉะนั้นราคาตัวนี้ผมมองเงื่อนไขคือปันผลหรือยิวเท่าเดิมครับ
ค่ะ อืม
อืมครับผม
ค่ะตัวต่อไป
ต่อเลยฮะครับ
Advance ค่ะอ่าเกี่ยวเนื่องกัน
น่าดู Advance บ้างครับมาดู
ค่ะ
Advance ครับจริง Advance เนี่ยนะครับเอ่อเราเราก็ยังเป็นหุ้น top pick ของเราอยู่นะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าประเด็นเรื่องการ merge co นะครับระหว่าง True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับแล้วคิดว่ามันน่าจะเข้าสู่กระบวนการแรงต่างนะครับคราวนี้ก็คงจะเหลือผู้เล่นนะในตลาดเนี่ยเพียงแค่คือลดลงไปละหรืออาจจะเหลือไม่กี่เจ้าแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องกับตัวเรื่องการแข่งขันใช่ไหมครับไอ้ตัว การแข่งขันเรื่องนะ price war หรือการแข่งขันเรื่องราคาต่างๆมันจะลดลงไป อันนี้เราก็เลยมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นเชิงบวกนะต่อหุ้นในกลุ่มสื่อสารแล้วก็โดยเฉพาะ Advance ครับ เพราะฉะนั้นราคาที่มันลงมาแถวสักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย ผมมองว่าดูน่าสนใจนะครับ สังเกตดูนะครับว่าราคาที่ลงมารอบนี้ทำ low รอบนี้ แต่ indicator นะในเชิงโมเมนตัมเนี่ยมันมันยกขึ้นนะเนี่ยมันยกขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็แปลว่าเหมือนเตือนว่าราคาตรงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงปลายปลายทางขาลงแล้วผมคิดว่าราคาหุ้น Advance ราคาตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นจังหวะสะสมได้ครับ
อืมค่ะ อีกตัวหนึ่งเขาเอ่อ โอ อาร์ ค่ะ
อืมโอ
โออาร์ถูกหรือยังคะอ้าว
อาร์ ได้ครับโออาร์ โอเคได้ครับ คิดว่าถูกหรือยังใช่ไหมครับ โอ้โหราคาก็จริงๆก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะราคาอยู่ประมาณสักยี่สิบสาม
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ บาทเนี้ยลงลงมาทำโล ยี่สิบสี่ บาทก็เนี่ยดึงกลับขึ้นไป คิดว่าในแง่ของตัว โอ อาร์ นะครับการลงกำไรอย่างที่เราเห็นภาพไปก็อาจจะยังดูไม่ค่อยเด่นมากนักนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากราคาก็ลงมาที่เดิมเลย คิดว่าคงจะสู้ก่อน ส่วนกรอบการเทรด โอ อาร์ คิดว่าอยู่ในกรอบครับระหว่างโซน ยี่สิบสี่ บาท ถึงมาสักโซน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยังไม่ไปไหนสำหรับคนที่มองจากชาร์ตเนี่ยคิดว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นหุ้นที่เล่นอยู่ในกรอบ แต่ถ้าคนที่มองลักษณะการถือยาวๆถือ long term แล้วคาดหวังปีหน้ากำไรจะฟื้นเนี่ยคิดว่าราคาตรงนี้เป็นจังหวะสะสมได้ครับ
ค่ะอ่า
อืมครับผม
ค่ะตัวต่อไป เอส วี โอ เอ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ตัวไหนนะครับ อีกทีนะฮะ
สห เอส วี โอ เอ ค่ะ
เอส พี อ๋อ เอส วี โอ เอ อ่า โอเคครับอ่าได้ยินละ โอเคครับได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอส วี โอ เอ ครับผม
นะครับ
เอส วี โอ เอ อ่า โอเคอ่ะดูชาร์ตกัน อ่ะนะครับ มาดู เอส วี โอ เอ ราคา สองบาทแปดสิบ volume ดูจะบางๆเลยนะครับ วันนี้หลังๆก็ไม่ได้ค่อยเห็นแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาพใหญ่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างที่เห็นภาพไปไม่ว่าจะเป็นตัว เค ซี อี ฮาน่า นะครับ สองตัวนี้ก็ราคาหุ้นก็เนี่ยลงมาเป็นภาพของการปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามองถึงเรื่องตัวประเด็นนะครับ ในการลงทุนมองภาพใหญ่นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้จะเป็น sector ที่โดดเด่นนะครับ เพราะว่าถ้ามองจากกำไรนะครับว่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังผมคิดว่าครึ่งหลังกำไรของกลุ่มนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนั่นเองแหละก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยออกข้างหมอนๆเลยนะครับ ราคาปรับตัวลงมาด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น เอส วี โอ เอ ผมคิดว่าราคาหุ้นคงจะอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไปเขาถามว่า D ไอ เอฟ ค่ะรับได้ไหมคะ
อืมกองทุนดี
อ่าดี
ไอ เอฟ
ไอ เอฟ
ดิฟเหรอครับใช่
ใช่
ค่ะใช่
ไหมครับตัวนี้ใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ อ๋อโอเคครับอ่ะมาดูวันนี้ชุดถามตัวหุ้นโครงสร้างพื้นฐานซะเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มองจากตัวนี้ก็อย่างที่เอ่อเรียนนะครับว่าหุ้นโครงสร้างพื้นฐานก็ส่วนใหญ่นักลงทุนคงจะเลือกนะครับว่าต้องเป็นหุ้นที่อะไรฮะจ่ายปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็มียิวหรือปันผลที่ค่อนข้างสูงด้วย อันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวการเลือกหุ้นที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานคิดว่าตัวดิฟก็จะเข้าข่ายในกลุ่มนี้ครับก็จะเป็นหุ้นที่การจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับยิวถามว่าสูงไหมเนี่ยตัวนี้จริงของเราเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
cover นะแต่ถ้ามองถึงยิวผมคิดว่าก็คงจะอยู่ระดับที่ค่อนข้างใช้ได้งั้นตัวนี้ก็คงจะเหมาะกับในลักษณะการสะสมครับเพื่อจะเอาปันผลที่จ่ายระดับสูงนั่นเองครับ
ค่ะ
ราคาคงอยู่แถวนี้ครับ สิบสามจุดห้า สิบสาม ต้นๆถึง สิบสี่ บาทเนี่ยนะครับ
ค่ะอ่าตัวต่อไป Home Pro ค่ะ Home Pro
โอเคอ่ามาดู Home Pro ครับ Home Pro ตัวนี้ก็ อยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวค้าปลีกนะซ่อมแซมบ้านนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าตัวนี้เป็น top pick นะครับของทางหลักทรัพย์หลวงเรานะครับในเรื่องเกี่ยวกับตัวกำไรนะครับที่จะออกมาในช่วงครึ่งหลังครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาขึ้นมา สิบสี่ บาทกว่าเนี่ยนะครับยังถือว่าราคาหุ้นยังไม่ขึ้นมากดูจากชาร์ตเนี่ยเพิ่งจะเบรกขึ้นมาแล้วก็มีการดึงกลับลงมาเพราะฉะนั้นการดึงกลับลงมารอบนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นควรจะต้องยืนแถว สิบสี่ บาทนะไม่ควรจะลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยที่เป็นการ confirm ว่าการ breakout รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นของจริงแล้วเพราะว่าลงมาที่แนวรับแล้วยืนได้แต่ตัวโฮมโปรยังเป็นหุ้นที่เรายังเชียร์อยู่ครับผมคิดว่าแนวรับ สิบสี่ บาทยืนได้ครับแล้วก็คงจะเป็นจังหวะของการซื้อได้เช่นกันครับ
ค่ะ ตัวต่อไปที
อืม
เอฟ จี ค่ะ
อ่า ที เอฟ จี อ่ามาดูทางด้านตัวพวกกลุ่มที่เป็นพวกอาหารบ้างนะครับ
ค่ะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ นะผมคิดว่าราคาจะอยู่ในกรอบกรอบด้านล่างอยู่มาสัก ห้า บาทต้นๆนะครับถ้าผมมองตัวนี้ผมคิดว่าราคาผมขอรอนะครับที่โซนรับประมาณสักโซน ห้า บาทต้นๆครับ
อืม ค่ะ
อืม
ปิดท้ายค่ะ พี ที จี ค่ะ
พี ที จี โอเคตัวนี้นะครับอ่าโอเคครับ
ค่ะ
พี ที จี ราคา สิบสาม บาทกว่า สิบสี่ บาทดูยังไม่มีอะไรครับกลับมาที่เดิมไม่ซ้ำไปตอนที่ราคาที่เบรกขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยก็นั่งดูเหมือนกันนะเฮ้ยหุ้นน่าจะมาแล้วนะเพราะว่าราคาคอนโซลมานานพอสมควรแล้วแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยกลับเลยย้อนลงมาที่เดิมครับก็เลยคิดว่าคงจะมาตั้งต้นกันใหม่แนวรับ สิบสามบาทห้าสิบ น่าจะยืนได้แล้วเพราะว่าลงมาหลายครั้งทีเดียวราคาตรงนี้ยืนได้ตลอดเพราะฉะนั้นกรอบการเทรดตัว พี ที จี ก็แนวรับ สิบสามบาทห้าสิบ ส่วนแนวต้านมองที่ราคา
อืม
สิบห้า บาทถัดไปคือราคา สิบหก บาทครับ
ครับเอ้พี่เอกผมขออนุญาตนิดเดียวนิดเดียวเผอิญว่าวันนี้เนี่ยโอเคแหละเราเราจะไม่พูดถึงตัวของเบทาโกรกันเพราะว่าเบทาโกรพี่เอก
ค่ะขอบคุณค่ะอืม ค่ะได้
underwrite ถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยผมขอถามพี่เอกหน่อยนึงได้ไหมเกี่ยวเรื่องของกรีนชูอะครับผมเอ่อตัวนี้เนี่ยในในมุมของพี่เอกเองนะครับเอ่อเบทาโกรเขามีกรีนชูแต่เราไม่พูดถึงเบทาโกรนะ
ใช่ครับ
อือฮึ
เอ่อมันมันจะมันจะช่วยได้หรือมันจะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้หุ้นมันกลับมาเท่าจองได้หรือไม่อย่างไรครับในมุมคิดของพี่เอกเอง
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็แต่ละบริษัทเขาก็จะมีเอ่อ Green Shoe ใช่ไหมครับที่ออก
ค่ะ
ไอ พี โอ มาก็จะมี Green Shoe ก็คือเอ่อเวลามันลงมาถึงระดับที่อาจจะลงมาถึงระดับที่บริษัทเขามองว่าเฮ้ยราคาตรงเนี้ย มันมันควรจะลงมาต่ำละก็จะมี Green Shoe ออกมาครับแต่ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่า Green Shoe มันไซส์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องมาเช็คดูนิดนึงครับ
อ่าครับผมอ่ะถามเป็นในนี่เฉยๆเพราะว่าเขามีกินชูอยู่ประมาณสักหกสิบสองล้าน
ค่ะ อ่า <laughs> อืม
นะฮะแต่คือเขาเขาไซส์ใหญ่อะเขาเขาไซส์ใหญ่มากนะครับ
อ๋อเหรอครับอ่าโอเค ครับ
อ๋อหกสิบห้าล้านขออภัยหกสิบห้าหกสิบห้าล้านหุ้นครับผมเอาวันนี้ขอบพระคุณพี่เอกมากๆครับขอบคุณครับ
หกสิบห้าล้านอ๋อครับครับ ได้เลยครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะคือวันนี้อ่า